รายการทำอาหารที่ตึงสุดในภาคอีสาน วันนี้เราได้เดินทางไปเตรียมวัตถุดิบชั้นดีจากทั่วโลก เอาสักสองลูกนะ ครัวเจ๊แป๋ม EP นี้พี่แป๋มต้องทำอาหารจากอีโมจิที่สุ่มได้ กดไลค์แล้วไปดูความแปลกกัน แม่ เสื้อครับเสื้ออยู่นี่เสื้อวัดดวงนะครับนี่เสื้อวัดดวงใครอยากได้ตามไปเลยที่ IG พี่ขึ้นไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับ
โอ้เป็นดวงคือเล่นกากอยู่
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมกทุกคนด้วยนะครับเราห่างหายกับรายการ ครัวเจ๊แป๋มไปอย่างนานนะครับวันนี้พี่ก็มีลูกมือจากดาวนาเมกมาช่วยในการ
ผมไม่เห็นรายการเจ๊แป๋มมานานแล้วไม่เห็นมาหลายวันหลายปีละ
<laughs> นี่นะครับก็คือมี FC นะครับทักมาหาพี่หลายคนมากๆว่าเมื่อไหร่ครัวเจ๊แป๋มจะมาวันนี้แหละนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราได้ไปตามหาจากทั่วโลกนะครับบุกน้ำลุยไฟลง ทะเลอันดามันเบอร์มิวดา SCP อะไรมาหมดนะครับเราก็ได้มา
ห้ามแอบดูนะ
โอ้โหคือไงอ่ะไอ้กองดูไอ้ยะ คือมาคนแรกนี่แบบว่าเมนูหลุดโลกไปเลยนะครับ อันนี้ตัวเขียวๆขี้กระปอม
ขี้ปอก
แล้วก็เป็นยุงนะครับแล้วก็เป็น
แมงป่อง
ไม่ใช่มันเป็นปูหรือเปล่า
ไม่ใช่แมงป่องมันมีหางเนี่ยมันมีหางเนี่ยแมงป่อง
No มันคือ ปูนะครับซึ่ง
ปูอะไรเนี่ยดูดิดูนี่แมงป่องนี่มันมีก้าง
ไม่เอ้เป็นลูกเชฟจะเถียงได้ไงวะเนี่ยมันคือ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูดิแมงป่องหรือ
ปูจบ ฉีกทิ้งครับผมก็นะครับเผื่อใครยังงงเดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่างอีโมจิตัวนี้มาให้ทุกคนดู โอ้โห ไอ้ปวดขา ซึ่ง1 2 3 4 5 6 6วัตถุดิบนี้คือวัตถุดิบที่สุ่มมาจากทีมงานพี่นะครับพี่ไม่รู้ว่ามีอะไร
มันกินได้แต่มันกินไม่ได้อันนั้นน่ะ
สรุปคือมันกินไม่ได้ ไม่ใช่มันกินได้มันคือกินไม่ได้ นะครับพี่ก็จะมาสุ่มทำอาหารจากวัตถุดิบ6อย่างนี้นะครับถ้าใครอยากให้พี่มาสุ่มทำอาหารตามอีโมจิคอมเมนต์มา ลูกมือครับอันแรกนะวัตถุดิบเรา เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้คือ
อะไรอ่ะ
มันเป็น เนื้อมังกรเต้น
เนื้อมังกร
ใช่เนื้อมังกร อันนี้ใช้มีดธรรมดาปาดไม่ได้นะครับอันนี้มันมีดธรรมดาปาดไม่ได้เหี้ย
ต้องใช้มีดทอง
ต้องใช้ lightsaber
วาย
ที่ได้มาจากการเป็นเทพเจ้าทอนะครับมา
มันไม่ได้เป็นค้อนทองนะพี่
3
2
2
1
วัตถุดิบแรมา ตอนนี้พี่ยังไม่มีเมนูในหัวนะครับใครคิดอะไรออกลองเม้นมา จากวัตถุดิบของเรานะตอนนี้มีแค่เนื้อมังกร ชึบ
โว้ยส้ม
หยุดส้มหยุด แล้วมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
อู้นี่คือแบบใหญ่มากดู ลองถือดู เปลือกส้มอะไรพวกนี้เราไปใช้ได้นะครับพวกเปลือกส้มมา
เอาไปดมเหรอ
มันเป็นกลิ่นมันเอาไปทำกลิ่นได้น้อง
พี่มันแกะยังไงเนี่ยแกะหน่อย
หวาน
หวาน
ขอแบบวัตถุดิบดีๆหน่อยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยลลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหใครบอกเยลลี่มาน้องเด็กน้อยจังโอ้
อะไร
นี่มันเนื้อหมีครับดู
เนื้อหมีอะไรเป็นสีลุง
เอ้าดูครับ
นี่ ดูดิ
น้ำเหลือ
ใช่เนื้อหมูว่ะ
น้ำมี น้ำมี ชิ้นต่อมา
เฮ้ย ต้มเน่า
ไม่ใช่ อันนี้มะนาว เลมอน พูดดิพูดดิ
เลมอน
อะไรนะ
เลมอน
yes lemon
เฮ้ย
เฮ้ยมุกเปิดไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้ชิ้นต่อมานะครับ
เฮ้ย
เว้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บนนั้นน่ะ
banana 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 ครับ banana
เฮ้ยพี่เหลือไว้ก่อนเหลือไว้กิน
โอเคเหลือไว้ทำเมนู แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายเว้ย ชิ้นสุดท้าย
ดูเลยอะไรสเต็ก
สเต็กเนื้อ A8 นะครับหนูจับแบบนุ่มๆมา โอเคจับแบบนุ่มๆนะ
พี่เคยเห็นเนื้อ A5 ละลายในปากป่ะ
โอ้ยนั่น A5 กระจอกแล้วครับอันนี้ A8 ครับน้องและนี่ก็คือทุกวัตถุดิบที่เราต้องทำเมนูกันในวันนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงหว่าน้องพร้อมชิมฝีมือพี่ยัง
รอชิมแล้ว
ใส่น้ำไปก่อน
พี่
อย่าใส่เยอะนะพอดี
โอ้โหมันก็ใส่เยอะแล้ว
พอดีน้องนี่เราต้องใส่ความสดชื่นลงไปในเมนูก่อน
บานาน่า
ถูกต้อง ใส่ไปเลย อุ้ยอุ้ย การแสดงต่อไปน้องไปดิ
เอาเดี๋ยว
อุ้ยทอดกล้วยอันนี้กล้วยทอดกล้วยทอดนะครับ
กล้วยทอด
เดี๋ยวพี่จะทำกล้วยทอดขายนะไปน้อง ใส่ปลาแซลมอนเอ้ยไม่ใช่ดิใส่มังกรลงไป เดี๋ยวมังกรพร้อมใส่ มาเลย
มาเลยนะ
ใส่ไปเลยครับชิ้นเดียวก่อนโอเค พี่ทำเนี่ยอร่อยกว่านะ
แต่กล้วยทอดเมื่อกี้แข็งมากเลย
เออน่ะรอชิมของพี่น่ะอร่อยของแท้ เรื่องใส่หมีใส่หมี ใส่เบาๆนะอย่าใส่แรง ใส่หมี ใส่ให้หมดเลยใส่หมีให้หมดเลย
หมดแล้ว
โอเคตั้งต่อครับ
แค่นี้แหละ โอ้โหมันกินได้เนี่ย
กินมาเหรอคนดู กินเริ่มมาละกินเริ่มมาละ
อู้ ก็เหมือนมาเหมือนกันกิน
มา ใส่เลยครับเชฟ เข้าใจไหม ใส่เลยครับเชฟ
อย่าไปแล้วนะ
เนี่ย A8
กลัว
นี่ครับผมใส่ไปครับ
มันกระเด็นใส่
ชิ้นโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย ชิ้นแบบใหญ่มากอ่ะคนดู
กินแป๊บเดียวยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
อร่อยอร่อยใช่พี่อร่อย
กินตั้งหลายนาทีไม่หมดเลยนะเนี่ย
น้ำมังกรใส่ไปน้องน้ำมังกรเลย
เรื่องก่อน ไป
ดูครับดูนะ A8 คือแบบเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
มะนาวไหม
ขนาดเราเพิ่งใส่กันเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนสีละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ปรุงเอง อันนี้อะไรก็ได้นะครับไปบอกว่ามันคืออะไรใส่ลงไป
ก็รู้อยู่ว่า
นี่
ซอสไง
ต่อมาผงวิเศษ นี่นะครับผม
โอ้โหน่าอร่อยจัง
นี่ไม่ปกติเขาทำกันอย่างเงี้ยน้องดูอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
กินมันก็เลอะหมดดิ
ไม่รอกินเลยรอกินเลย
เอาเหรอ
ดูครับดูน่ากินมาก สุดๆอ่ะ พร้อมเสิร์ฟ อุ้ย โอเคถือดีถือดีจะทำหกนะ ปั๊บ
เนื้อยักษ์ของเรา
กินแบบโคตรหอมอ่ะ แต่งจาน ปั๊บแม่วางสีเขียวไปแล้วมันจะสวยนะครับ ควาเจ๊แป๋ม EP นี้อ่ะ มา ช้อนมาช้อนซ่อมมา กุลัน โอเค ซิมเลย ชิ้นน้อยพอนะน้อง3 2 1
อ่ะร้อนร้อน เฮ้ย
อย่าร้อน
อร่อย
เป็นไง ให้เชฟแป๋มเต็ม10กี่คะแนน
100 คะแนน100 คะแนน
พี่เปิดร้านครับแค่นั้นแหละถ้าพี่เปิดร้านอ่ะคนดูแวะมากินกันด้วยนะครับผมไป